มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับแพ็กเกจเดือนกรกฎาคม 2565 นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นยังอยู่เหมือนเดิมทุกตัวทุกอันนะครับ เป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ทั้งเบอร์ใหม่ เบอร์เก่า ย้ายค่ายเบอร์เดิม ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับ ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ ถ้าตามที่เห็นก็คือเงื่อนไขเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คือเบอร์ใหม่นั้นเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วัน ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วก็สมัครไม่ได้ เบอร์ย้ายค่ายเบอร์เดิม เมื่อขึ้นเครือข่ายของ ดีแทค ก็ต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วก็สมัครไม่ได้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่า เดี๋ยวมีวิธีว่าต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็ซิมที่ซื้อเบอร์ใหม่นั้นนะครับ ซิมที่ซื้อใหม่นั้นจะต้องเป็นซิมอันไหนก็ได้นะครับ ยกเว้นซิมทัวริสซิม ยกเว้นซิมแฮปปี้คอล 2 อันนี้เอามาสมัครไม่ได้นะครับ แล้วก็ซิมที่ซื้อมาจะต้องเป็นซิมจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปเท่านั้นนะครับ ซิมในเซเว่นเอามากดรหัสนี้ไม่ได้ มันอยู่คนละกลุ่มกันนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ตามที่เห็นก็คือว่า 4 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 150 บาทนาน 30 วันรวมภาษีแล้วนะครับ ราคาทุกราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดดอกจัน 104 ดอกจัน 296 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ 8 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 175 บาทนาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 180 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่อมา 15 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 200 บาทนาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 577 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ต่อมา 20 เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 299 บาทนาน 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 297 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ การโทรฟรี โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีนะครับ วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเราไม่วางสายมันจะกินเงินนะครับ นาทีละ 1 บาทของการกินเงินตั้งแต่นาทีที่ 16 เป็นต้นไปของแต่ละครั้ง ถ้าไม่มีเงินมันจะตัดสายให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้ามีเงินอยู่มันจะกินยาว เราจะต้องกดวางสายเสียเองนะครับ 15 นาที 15 นาทีแรกอะโทรฟรี ส่วนนาทีที่ 16 เป็นต้นไปคิดเงินนาทีละ 1 บาทนะครับ นี่คือเงื่อนไขของการโทรฟรีทุกเครือข่าย บางท่านบอกว่าเอ้า ไหนบอกว่าโทรฟรีไง ทำไมต้องกินเงินด้วย เงินที่เติมไปมันหายไปไหน เพราะว่าท่านโทรเกิน ถ้าท่านโทรเกิน 15 นาที ส่วนที่เกินนาทีละ 1 บาทนะครับ จำให้ขึ้นใจไว้เลยว่า ถ้าเรามีเงินอยู่ในระบบ แล้วเราโทรเกิน 15 นาที มันจะกินเงินนาทีละ 1 บาทสำหรับส่วนที่เกินนะครับ ทีนี้หลายๆท่านเนี่ยไปซื้อซิมมาใหม่ เราสามารถที่จะให้ที่ร้านลงทะเบียนซิมให้เองเลยก็ได้ หรือเรามาลงทะเบียนซิมเองที่บ้านก็ได้นะครับ ซื้อซิมมาและเอามาลงทะเบียนซิมเองที่บ้านก็โหลดแอปของ ดีแทค นะครับ มันจะมี ดีแทค Application อยู่ คุณเข้าไปโหลดใน Play Store คุณเข้าไปโหลดในของ Android อะไรเงี้ยนะครับ ของ Apple อะไรเงี้ยนะครับ แล้วพิมพ์ว่า ดีแทค Application นะครับ มันจะขึ้นแอปของ ดีแทค มา เราโหลดแอป ดีแทค มาติดตั้ง แล้วเมื่อเข้าแอปเสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนไปดูด้านล่างนะครับ มันจะมีเขียนว่าลงทะเบียนซิม หรือจดทะเบียนซิมเติมเงิน เรากดเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็สแกน Serial SIM Serial SIM อยู่หน้าซองซิมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปใบหน้าของเราที่เป็นคนตัวจริงนะครับ และหลังจากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไข ติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไข และหลังจากนั้นก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วก็กดยืนยันการลงทะเบียนซิม เสร็จสรรพเรียบร้อยแค่นี้ครับ ง่ายมากๆนะครับ ของการลงทะเบียนซิม สามารถดำเนินการด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะครับ เมื่อ ลงทะเบียนซิมเสร็จนะครับ เราก็เอาซิมใส่เครื่องมือถือนะครับ แล้วก็เช็คดูก่อนว่าเราจะต้องปิดข้อมูลมือถือ ปิดเครือข่ายมือถือนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเราเติมเงินเข้าไปมันจะกินเงินนะครับ เราต้องปิดเครือข่ายมือถือซะก่อน ปิดข้อมูลมือถือซะก่อนนะครับ เมื่อปิดเสร็จเราก็ดำเนินการเติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ เติม 150 บาทเพื่อสมัคร 4 เมก เติม 180 บาทเพื่อสมัคร 8 เมก เติม 200 บาทเพื่อสมัคร 15 เมก เติม 300 บาทเพื่อสมัคร 20 เมกนะครับ หลังจากนั้นก็กดรหัสตามที่เห็นณตอนนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้ ตัว 30 เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายหรือ 30 เมกไม่มีโทรฟรี คุณผู้ชมจะต้องติดต่อร้านค้านะครับ ทั้งเบอร์ใหม่และเบอร์เก่า ติดต่อร้านค้าได้เลยครับนะครับ เขาจะมีแอปของ ดีแทค One ในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้กับลูกค้าอยู่ตัวนี้ ต้องติดต่อร้านค้านะครับ ถ้าจะเอาตัว 30 เมกมีโทรฟรีหรือไม่มีโทรฟรีติดต่อร้านค้าเท่านั้น ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ 2 เมก แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 120 บาทนาน 30 วันนะครับ ถ้าท่านต้องการที่จะได้ตัวนี้ ก็ยังมีอยู่นะครับ ของ ดีแทค ในระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับ ติดต่อร้านค้าครับ ส่วนคนผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่า เขาก็จะมีค่าบริการเพิ่มอีก 60 บาท อันนี้ต้องติดต่อร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล ทุกสาขาเลยนะครับ สาขามะนัง โทร 0826499917 นะครับ หรือจะเป็น ID Line ก็ 0869666338 นะครับID Line นี้เปลี่ยนเป็น พิมพ์ ID Line นะครับ ID Line ก็คือสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คือของร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับที่คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูสำหรับท่านที่เป็นเบอร์เก่าเก่ามากๆต้องใช้วิธีการแกล้งย้ายค่ายนะครับคุณผู้ชมถ้าจะเอาโปรโมชั่นตัวเนี้ยเก่าเก่ากี่เดือนเก่ากี่ปีก็ตามแต่นะครับจะเอาตัวนี้ หรือจะเอาตัวนี้ตัวนี้ส่วนมากไม่ค่อยได้นะครับได้เฉพาะตัวนี้ อันนี้ได้แล้วก็อันนี้ได้นะครับใช้วิธีการแกล้งย้ายค่ายนะครับ กดดอกจัน151ดอกจันเลขบัตรประชาชน13หลักแล้วก็เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับหลังจากนั้นรอรับเจ้าหน้าที่ก็จะติดต่อกลับมาหาเราเองครับ แล้วเขาจะถามเราว่าทำไมเราถึงจะย้ายค่ายนะครับเราก็บอกว่าเราต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหน ราคาเท่าไหร่นะครับแบบ30วันและก็แถมโทรฟรีด้วยทำให้กับเราได้หรือไม่ถ้าทำได้ทำแต่ถ้าทำไม่ได้เราขอรหัสในการย้ายค่ายเพื่อย้ายไปค่ายอื่นนะครับนี่คือวิธีการกระบวนการแต่เราจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับเติมเงินเอาไปตั้งไว้ก่อนเลยครับแล้วถึงค่อยกดรหัสในการแกล้งย้ายค่ายนะครับ พนักงานก็จะได้ดำเนินการให้เราแบบรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับ นี่คือในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ดีแทค ในระบบเติมเงินประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ยังมีอยู่เหมือนเดิมทุกตัวนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดำเนินการสมัครเองได้เลยหรือจะติดต่อกับทางร้านค้าก็ได้นะครับหรือจะใช้วิธีการแกล้งย้ายค่ายก็ได้เช่นกันนะครับท่านสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ ดีแทค Call Center นะครับ1678 ดีแทค Call Center 1678 นะครับแต่โทรไปนะต้องกินเงินครั้งละ3บาทนะครับคุณผู้ชมโทรไปแล้วคุณผู้ชมต้องรอสายอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาคิดเงินไปแล้วจากเราครั้งละ3บาทครั้งหนึ่งรอสายเป็นชั่วโมงเราก็ต้องรอนะครับเพราะจ่ายเงินไปแล้วแค่3บาทต่อ1ครั้งเท่านั้นในการโทรหา call center ของ ดีแทค 1678 นะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ